สวัสดีครับผมป้ากันทำแล้วเนาะทั้งช่องน้อยๆครับหลายวันแล้วไม่ได้ลงคลิปเนาะ วันนี้จะพามาทำเมนูตามฤดูกาลครับเป็นเมนูแกงเห็ดเผาะหรือเห็ดถอบเนาะ นี่ได้มาครับผมจากตลาดนัดเนาะ ถุงละร้อยครับผมนี่ ซื้อมาสองถุงเออ ได้มาสองถุง แกงใส่ยอดผักติ้วเนาะแกงแบบสูตรง่ายๆครับผม แกงเห็ดถอบ ไปล้างกันครับผม วันนั้นก็กินมาละรอบแล้วครับผมยังบ่สะใจเตือนเนาะ วันนั้นกิน วันนั้นซื้อมาถุงเดียว บ่ได้ถ่ายคลิปครับ นี่ร้อยหนึ่งประมาณนี้ โอเคครับไปล้างกันครับผมล้างประมาณสิบน้ำอ่ะ สามน้ำเอามาอยู่เลย <laughs> น้ำดำที่
กัดมันจะดังเหมือน เหมือนเขากัดใส่ใส่ดินอะ
ล้างสะอาดเรียบร้อยครับนี่ โอเคมาพามาตำน้ำพริกครับ ครับ ใส่ตะไคร้ครับผม ตะไคร้ซอย กระเทียมครับ ตำสองอย่างนี้ก่อนใส่เกลือไปด้วยครับใส่เกลือไปหน่อยนึง อืม จากนั้นเราก็ใส่พริกลงไปครับแล้วแต่คนชอบเผ็ดน้อยเผ็ดหนักเนาะ ใส่ประมาณแปดเก้าเม็ดครับ ใส่รสดีไปเลยครับ จะได้ตำง่ายครับผม พริกเอาประมาณนี้ หอมแดงครับโอ้โหหอมแดงใส่หลายๆเลยครับ โอเคจากนั้นผมจะใส่กะปิไปเลยครับผม กะปิ ส่วนผสมก็มีประมาณนี้ครับ จะมีประมาณนี้มีแค่นี้ครับ
อืม
โอเคประมาณนี้นี่ เจอน้ำห้อนเข้าไปเดี๋ยวก็ละลายครับ ระหว่างรอเองก็ น้ำห้อนเดี๋ยวมาเด็ดยอดใบติ้วอันนี้ใบติ้ว ออกเปรี้ยวๆครับผม นี่ครับ ติ้วติ้ว
ใส่หลายเปรี้ยวหลายอืม อ่ะประมาณนี้ครับ
น้ำห้อนแล้วก็ นี่ครับโยนตะไคร้ลงไป หน่อยหนึ่ง มันเหลือ เอา พริกที่เขาตำใส่ลงไปเลยครับผมเมนูแกงเห็ดต้องใส่พริกไปก่อนเลย นี่ครับนะตักน้ำล้างโคกหินน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย นี่ครับ คนเฮือไอ้ พริกแกงละลายครับ นี่ครับ เห็ดถอบเห็ดถอบเห็ดเผาะ สะอาดแน่นอนผมล้างประมาณสิบน้ำได้ อ่ะย่วมใส่แล้วเด้อโอ้ย ย่วมใส่หรือว่า จับใส่ใจนี่ดีกว่า นี่ ใส่ลงไป
สองร้อยพอกินอยู่ครับผม แกงแกงเป็นกันไปเลยครับผมไม่ต้องหั่น
สูตรที่แม่ทำให้กินนะ นี่ครับ หมดละ หมดลึงหมดลึง นี่ครับ อ่าจากนั้นขั้นตอนนี้ก็รอให้เฮ็ดสุกครับผมอืม ทิ้งไว้ สักสิบนาที เดือดปรุ่นปรุ่นแล้วครับผมเดี๋ยวตักฟองเอาก่อน
ตักฟองเอาครับผม
หอมขนาดครับ หอมแต้หอมว่าเลย เอ้มานี่ครับผมสุกแน่นอน ตักครับ มาปรุงรสก่อนเลยครับผมใส่น้ำปลาก่อนเลยครับผม ปื๊ด ปื๊ด นี่สามปื๊ดเออ สามปื๊ดสามปื๊ด ชูรสครับผม อืมแล้วแต่คนมักเด้ออ่าสุดท้ายแล้วครับผม น้ำห้าครับผมหรือว่าน้ำปลาร้า นี่ใส่ไปสอง สองปาก นี่ครับ นี่คนให้เข้ากันครับ มาชิมพอก่อนครับเดี๋ยวค่อยเอาผักติ้วมาใส่ อืม พอถาถาครับผม ครับ พระเอกพระเอก <laughs> ผักติ้ว นี่ครับผม ง่ายก็ครับเมนูแกงเห็ด แกงเห็ดถอบทางภาคเหนือก็มีประมาณนี้ครับผม นี่ มีเห็ดถอบแล้วก็นี่มีผักติ้ว วัตถุดิบ หลักๆสองอย่างนี่แหละ ถ้าอยู่แถวบ้านก็ยอดใบบะเมาครับผม เห็นครับ มาครับผมปิดแก๊สครับสุกเรียบร้อย มาครับผมกินข้าว กินข้าวกินข้าว แกงเห็ดถอบ ฮ้อนๆเลยเนะ แกงเห็ดถอบ อืม เหมาะครับผม ส่วนน้ำมันห้อน แกงเห็ดถอบใส่ผักติ้ว เดี๋ยวกัน เดี๋ยวไปล้ม เหมาะครับผม ลำลำ เหนียว โดนพัดลมแล้วเหนียว อือหือ มันถึงเหมาะ แกงเห็ดถอบ ลำแต๊ะแต๊ะ แต่ว่าผมกินก๋วยเตี๋ยวมาเมื่อกี้เนี่ย เลือกกินได้มันหนักครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปไปแล้วครับผมสวัสดีครับ ไปป้านคลิปหน้าครับผม อ่อนๆ